ไหวแล้ว
โอ้ยโอ้ย <laughs> จ้า
เหนื่อย เหนื่อย
ปู่เอาอะไรครับน้ำเต้าหู้
เดี๋ยวมาเอง
อะไรนะครับ
ข้างๆนะสั่ง
วันนี้ผมเลี้ยงปู่นะ
มาแล้ว
นี่ปู่กิน ยังจ่ายเงิน เองทุกมื้อไหม มีคนเลี้ยงบ้างหรือเปล่า
เลี้ยงเขา เขาเลี้ยงเรา เราก็เลี้ยงเขามั่ง
อ๋อ
กินอยู่ข้างเดียว ไม่มี เขามั่งเรามั่ง เราต้องปันกัน รู้เพื่อนรู้มาก ได้ไหมล่ะ
อ๋อ
แต่หาลูกเดียว
ปู่ยังเหมือนเดิมนะ
จริง
นี่ตอนที่ปอมาครั้งก่อนๆก็ มานั่งกินน้ำเต้าหู้กับแก
แล้วปู่ก็จะไปนั่งตรงเนี้ยค่ะ
แหละ
ที่ประจำ
กินแล้วก็นั่ง
ที่ริมข้างหน้านั่นนะ นั่งทำอะไรครับ
นั่งดู
นั่งดูเขา
ไม่ไหวแล้วปีนี้ แย่ เหนื่อยแล้วข้าก็เลย
ขาสั่นเหรอขาอ่อน
เหนื่อย ไม่หาย
จ้า
ไม่หายก็ได้วะ เนี่ยนะ ปีนี้อยู่ไหวไหม ปีนี้อยู่ไหวไหม
โอ้ย สบายมาก
แต่ตายแล้ว
จะรีบไปไหนเล่า
ตายไปอยู่กับพวกผี ไว้เข้าสู่ตัว
<laughs> ยังจำได้
เข้าสู่ตัว
<laughs> เข้าตูดวัว
บอกเขาได้เลย ไอ้หนึ่งก็ ตูดหมา
ปู่รู้ไหมเวลาคนอื่นเขาเห็นปู่ยิ้มอ่ะ เขารู้สึกยังไง ถามดิถาม เนี่ย
<laughs> เวลาปู่ยิ้มอ่ะเห็นแล้วมีความสุข เวลาปู่ยิ้มอ่ะหนูเห็นแล้วมีความสุข เพราะปู่ยิ้มมาทั้งหน้าเลย <laughs> แบบเนี้ย
แล้วก็เพราะรอยยิ้มแบบปู่เย็นนี่แหละครับ ที่ทำให้ปู่เย็นต้องกลายเป็นนายแบบจำเป็น
ปู่มีรูปติดอยู่ริมถนน รูปปู่อะจ้ะ ติดอยู่ริมถนน รูปใหญ่เลย ที่ไหนคะ
ที่ริมถนนเลย
ที่ริมถนนเลย
ที่นี่อ่ะ
จ้า <laughs> ยังไม่เห็นนะ
อยากมา
<laughs>
พรุ่งนี้จะพาไปดู
ไม่ได้ไปไหนก็ได้ของมึง จะไปดูไหม อยากไหม
ปู่ครับ ปู่ภูมิใจไหมเห็นรูปแล้วอะ ภูมิใจไหม
ภูมิใจ
<laughs> ปูเท่มาก <laughs>
ปู่รู้ไหมครับ ว่านี่คือป้ายอะไร
ผมเป็นป้ารู้
ป้ายชวนคนมาเที่ยวเพชรบุรี นี่นะเขาเขียนว่า <coughs> ปีท่องเที่ยวเพชรบุรี 2550 ร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยว ด้วยวัฒนธรรมแห่งรอยยิ้ม แล้วเขาก็เอารูปปู่ยิ้มไปเห็นไหม แสดงว่าเวลาปู่ยิ้มเนี่ย มันประทับใจคนอื่น แน่ยิ้มแบบนี้แหละ <laughs> ท่านผู้ชมครับ ชีวิตของปู่เย็นไม่ได้เป็นประโยชน์แค่เพียงเป็นนายแบบโฆษณา ชักชวนคนให้มาเที่ยวเมืองเพชรบุรีเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าใครจะมองเห็นหรือว่าใครจะค้นพบแง่มุม ในชีวิตที่อุดมไปด้วยเรื่องราวของชายเฒ่าผู้ซึ่งกำลังจะกลายเป็นตำนานผู้นี้นะครับ กว่าขวบปีที่ผ่านมากับกว่า 30 รอบของการเดินทางขึ้นล่องระหว่างโคราชกรุงเทพเพชรบุรี นอกจากจะนำพาให้เด็กสาวคนหนึ่งนะครับมาพบกับชายชราผู้ซึ่งตัวเองมีความผูกพันทางใจแล้ว การเดินทางบนเส้นทางสายความอาทรที่ผ่านมายังนำทางให้เธอได้ไปค้นพบเติบโตแล้วก็มีความเข้าใจ ต่อวิธีคิดที่มีต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ
มันทำให้ปอรู้สึกเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งขึ้นเรารู้สึกว่าขนาดปู่อายุขนาดเนี้ยปู่ยังกล้าเผชิญ อยู่กับอย่างเงี้ยคนเดียวแล้วเราบางทีปออาจจะไม่มีคุณตาหรือไม่มีใครอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าปอจะทำอะไรไม่ได้ เราตัวคนเดียวเราก็สามารถทำอะไรได้อย่างปู่อยู่คนเดียวปู่ยังทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง
ถ้าถึงวันที่ปู่เย็น ต้องจากเราไปเหมือนตาปอคิดไว้ยังไง
คือตั้งแต่ตาเสียไปทำให้ปอเข้าใจชีวิตนะคะ ว่าคนเราอยู่มาใช้ชีวิตมาถึงเวลาก็ต้องไป แล้วปอรู้สึกว่าปู่น่าจะเหนื่อยมากแล้ว การที่ปู่ไปปู่อาจจะสบายแล้วหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว ปอก็ คิดแค่ว่าช่วงตอนนี้ที่ปู่อยู่เนี่ยถ้าเรามีเวลาเท่าไหร่เราอยากไปเยี่ยมเขาให้ได้บ่อยที่สุดก็อยากดูแลเขา
ตายได้ตายไป บอกโรยมัมแล้วเอามาไว้นี่มาฝังด้วย ฝังนี่
เมื่อปู่เย็นได้เป็นพรีเซนเตอร์ แต่หลานปู่ยังไม่รู้จะเป็นอะไร พบกับการดูแลหัวใจของคนสองวัย
ใช้สำลีกับอันนี้ แล้วปู่ก็ล้างแผล
รุ่งอรุณกับปู่เย็นตอนที่ 3 คนค้นคนคานที่ 15 พฤษภาคมนี้
ปู่จำได้ไหม
บุหรี่นะครับเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อคนรอบข้างนะครับบุหรี่เป็นต้นกำเนิดของโรคต่างๆมากมายนะครับแล้วก็เป็นการฆ่าตัวเองตายอย่างช้าๆด้วยนะครับคุณผู้ชมที่สูบบุหรี่อยู่นะครับเลิกเถอะครับ ถ้าเกิดเลิกนะครับไม่ยากครับปรึกษาแพทย์แล้วก็ขอคำแนะนำนะครับผมแนะนำได้อย่างหนึ่งครับถ้าเกิดคุณอยากจะสูบบุหรี่ก็เคี้ยวหมากฝรั่งแทนนะครับสิ่งสำคัญในการเลิกบุหรี่นะครับคือจิตใจแล้วก็ความแน่วแน่ของตัวคุณเองนะครับเลิกบุหรี่นะครับชีวิตจะดีขึ้นครับ